สวัสดีทุกๆคน หลายๆคนนะคะชอบถามพี่กบว่าเข้าสู่วัยเลขห้าแล้วทำไมยังดูดีอยู่ ดูแลตัวเองยังไงคะ จริงๆแล้วนะคะ กบก็ใส่ใจดูแลตัวเองมาตลอดทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องผิวพรรณนะคะ เพราะกบเชื่อว่ามันจะส่งผลถึงตอนที่เราอายุเยอะๆค่ะ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆด้วย กบก็เหมือนผู้หญิงทุกๆคนทั่วไปนะคะ ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องผิวพรรณเป็นพิเศษเลย เพราะว่าผิวของเราเนี่ยนะคะ เป็น first impression ให้กับเราเลยค่ะ แน่นอนค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักคอลลาเจน เรารู้ว่าคอลลาเจนคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดของความงามจากภายใน แต่รู้ไหมคะว่าการทานคอลลาเจนไม่ใช่แค่ทานอะไรก็ได้นะคะ การที่เราจะไปเลือกซื้อมาทานเนี่ยจะเห็นว่าคอลลาเจนมียี่ห้อต่างๆมากมายในท้องตลาดนะคะ หลายๆยี่ห้อนะคะ ที่พี่กบดูข้างกล่องเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอยากจะทำคลิปขึ้นมาเลย เพื่อแนะนำการทานคอลลาเจนให้กับหลายๆคนได้ทราบกันนะคะ จากที่กบดูในท้องตลาดทั่วไปก็จะเห็นว่ามีคอลลาเจนที่ในปริมาณต่างกันออกไป บางยี่ห้อนะคะ มีคอลลาเจนเยอะมากๆ แต่ไม่มีวิตามินซีหรือวิตามินอื่นๆเลยนะคะ ที่มีประโยชน์กับผิวของเราใส่เข้าไปด้วย ก็ต้องไปเสียเงินซื้อวิตามินซีมากินเพิ่มนะคะ การทานคอลลาเจนที่จะให้ผลดีเนี่ย จะต้องมีวิตามินซีเป็นตัวช่วยในการนำคอลลาเจนไปใช้ได้ด้วยนะคะ หรือว่าบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะมีใส่ไปบ้าง แต่ดูจากปริมาณที่เห็นแล้วนะคะ เหมือนใส่นิดเดียวนะคะ ใส่เพื่อเป็นมารยาทเท่านั้น ที่สำคัญหลายหลายๆคนเนี่ยค่ะลืมให้ความสนใจก็คือ ชนิดของคอลลาเจน ว่าคอลลาเจนที่ซื้อมาทานเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีขนาดไหน วันนี้นะคะกบดีใจมากเลยที่ทางเจอเน็ตผลิตผลิตภัณฑ์ที่เสริมคอลลาเจนที่ดีๆมาให้เรารับประทานกันค่ะ เพราะว่าอย่างแรกต้องขอบอกเลยนะคะว่ากบเชื่อมั่นในกระบวนการผลิตตลอดจนการคิดค้นแล้วก็การวิจัยผลิตภัณฑ์เพื่อความงามและสุขภาพของเจอเน็ตมากๆนะคะ ที่ใส่ใจกับผู้บริโภคมาตลอด และที่กบจะมารีวิวให้ฟังนะคะ อะไรที่บอกว่าคุ้มครบสูตรคอลลาเจนเพื่อผิวสวยกันนะคะ นี่เลยค่ะ คอลลาเจนที่กบปลื้มมากๆเลย นั่นก็คือนาร่าคอลลาเจนนะคะ เหตุผลที่นาร่าเป็นคอลลาเจนที่ใช่สำหรับกบนะคะ คือนาร่าเนี่ยมีคอลลาเจนถึง ห้าพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งซอง ซึ่งถือได้ว่าเพียงพอแล้วสำหรับคนที่ต้องการดูแลผิวพรรณ แต่ถ้าใครอยากจะทานวันละ หมื่น มิลลิกรัมก็ได้นะคะ ก็ทานวันละสองซอง และคอลลาเจนที่มีในนาร่านี่นะคะ คือทูมาลีนไฮโดรไลซ์คอลลาเจนนะคะ ที่สกัดจากปลาทะเลน้ำลึก แล้วก็เป็นคอลลาเจนที่มีขนาดเล็กมากๆนะคะ เพื่อการดูดซึมที่ดี และเราสามารถนำไปใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่สูญเสียระหว่างการผ่านระบบย่อยอาหารนะคะ ที่สำคัญที่อยากจะบอกในตอนแรกนะคะ คือนาร่าไม่ได้มีแค่คอลลาเจนนะคะ ยังมีทั้งวิตามินซี มีแร่ธาตุต่างๆที่มีคุณค่าต่อผิวพรรณ แล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะวิตามินซีที่จำเป็นมากๆกับร่างกายนะคะ สำหรับคนที่ทานคอลลาเจนให้เห็นผล นาร่าเนี่ยยังสกัดจากผลไม้อีกถึง แปด ชนิดด้วยกันนะคะ เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากๆค่ะ และผลไม้เหล่านี้นะคะ ผู้คิดค้นได้เลือกสุดยอดของผลไม้ที่เราเรียกว่า superfood นะคะ ลงไปเพื่อการต้านอนุมูลอิสระ เพราะอนุมูลอิสระก็จะเป็นตัวที่ทำร้ายผิว ทำให้ผิวของเรานั้นแก่ก่อนวัย ซึ่งที่กบพูดมาทั้งหมดนี้นะคะทำให้เราได้รับคอลลาเจนได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าไม่ใช่แค่เสริมแต่นาร่ายังช่วยปกป้องผิวพรรณจากอนุมูลอิสระด้วย เราจะเห็นได้ว่าส่วนผสมทุกอย่างที่มีอยู่ในนาร่าเนี่ยไม่ได้ใส่แค่ให้มันดูเยอะๆเท่านั้นนะคะ แต่ผู้เชี่ยวชาญเขาคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์สูงสุดคุ้มกับเงินที่เสียไปค่ะ อีกเรื่องนึงนะคะ พอเห็นว่าคอลลาเจนเยอะแบบนี้หลายๆคนก็คิดว่ารสชาติมันต้องคาวแน่ๆเลย รับประทานยากไหมนะคะ แต่นาร่านี่เรียกได้ว่าปฏิวัติทุกๆวงการคอลลาเจน รสชาติของนาร่านะคะ จะเป็นรสส้ม รับประทานง่าย ใครทานแล้วต้องติดใจ เราจะชงให้ดูนะคะ วิธีการรับประทานคอลลาเจนนาร่านะคะ รับประทานง่ายมากเลยค่ะ เพียงแต่ฉีกซองนะคะ น้ำหนึ่งแก้วนะคะ แล้วเราก็คนให้ละลาย ง่ายมากเลยนะคะ รสชาตินะคะก็จะเป็นรสออกส้มๆ แล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวกบจะชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติหวานแค่ไหน อร่อยมากค่ะ ใครที่ชอบทานกับน้ำเย็นน้ำแข็งก็รับประทานได้นะคะ เหตุผลที่เป็นแบบชงดื่มเนี่ยก็เพื่อการดูดซึมที่ดีกว่า เห็นไหมคะว่าคนที่รับประทานนาร่าเนี่ยผู้คิดค้นเนี่ยเขาตอบโจทย์ผู้บริโภคอย่างแท้จริง และอีกนิดนึงนะคะ เคล็ดลับของกบก็คือจะรับประทานตอนท้องว่างเพื่อการดูดซึมที่ดียิ่งขึ้น ได้ทั้งประโยชน์ทั้งผิวทั้งเล็บแล้วก็ผมด้วยค่ะ ทั้งหมดก็คือเรื่องของคอลลาเจนที่กบอยากจะแนะนำให้ทุกๆท่านนะคะ ทุกๆคนได้ลองพิสูจน์ สำหรับกบแล้วเรียกนาร่าว่าพรีเมียมคอลลาเจน ความพรีเมียมที่เหมาะกับคนพรีเมียมเช่นคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ